ปิดท้ายกันที่พี่น้องชาวไร่อ้อยครับตอนนี้ต้องยอมรับว่า PM 2.5 มีปัญหา นะครับแล้วก็คนที่เป็นเกษตรกรเผาอ้อยและตัดอ้อยส่งเข้าโรงงานน้ำตาล นะครับแม้จะแค่เพียงประมาณสัก ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ก็เถอะแต่ว่ามันก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งมันไม่ควรเผานะอ้อยนะ วันนี้ทาง3สมาคมโรงงานน้ำตาลทั้งหมด57โรง นะครับโดยคุณปราโมทวิทยาสุขประธานสมาคมโรงงานน้ำตาลหรือ TSMC นะครับเขาผนึกกำลังร่วมกันกับทางภาครัฐหน่วยงานต่างๆนะครับที่จะแก้ปัญหาทั้งฝุ่น PM 2.5 แล้วเอาใบอ้อยเนี่ยแหละมาเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้า นะครับเอาไปขายให้กับโรงงานน้ำตาล นะครับ เพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจในการตัดอ้อยของพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับนี่เขารับซื้อตันละ800 บาท ลำอ้อยเนี่ยต้นอ้อยเนี่ยที่เป็นลำๆเนี่ยนะต้นอ้อยเนี่ยนะเขาซื้อตันละ 1,080 บาทใช่ไหมประมาณนี้พันแล้วก็มาเพิ่มให้ช่วงปีนี้ประมาณสัก 1,100 กว่าบาท แต่ใบอ้อยนะครับ800 บาทแล้วครับคุณผู้ชมครับ ต้องไม่เผาแล้วล่ะ แล้วเรื่องนี้ต้องให้กระทรวงอุตสาหกรรมทำให้เป็นจริงกับโรงงานน้ำตาลทั้ง57โรงทั่วประเทศ เกษตรกรตัดอ้อยก็ตัดเอาใบอ้อยมา เป็นทำเป็นกองแล้วก็ส่งเข้าโรงงานน้ำตาลเอาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้า อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์มากเลยทีเดียว และถ้าเกษตรกรยังเผาอ้อยอยู่นะครับอันนี้เขาจะหัก นะครับเขาหักเลยอะครับ หักเงินค่าอ้อยไฟไหม้นี่ตันละ30 บาทนะครับ เนี่ยเขาจะหัก เพราะฉะนั้นเราปลูกอ้อยแล้วขายมันได้ทุกชิ้นส่วนนะขายต้นขายใบได้อะมันก็จะเป็นรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรเพิ่มมูลค่าไปและนี่คือเกษตร BCG อะครับ นี่แหละครับเกษตร BCG เนี่ยมันไม่มีอะไรทิ้งเลยครับสามารถนำมาหมุนเวียนกลับมาใช้ประโยชน์ได้หมดแล้วก็สร้างเงินในกระเป๋าให้กับพี่น้องประชาชนและดีต่อโลกด้วยนี่คือเศรษฐกิจแบบ BCG ครับคุณผู้ชมครับ